จากเมืองกรุง มุ่งเชียงใหม่โดยทางรถไฟ ไม่รอรีกับท่านเจ้าคุณพระอุบาลีนานนานสักทีจะได้นั่งรถไฟ พอรถถึง อุตรดิตถ์ก็เข้าสมาธิจิต นั้นท่านใด โดยตั้งจิต ไว้ก่อนภายในว่าถึงเมืองเชียงใหม่ ค่อยถอนออกมา จากนั้นก็นิ่ง จนสนิทสรรพสิ่งทุกชนิด ไม่มีมาปรากฏรบกวน ในราสิ่งต่างๆนานา หายดับไป จนกระทั่ง ถึงกำหนด ขบวนรถ จะถึงจุดหมายจิตถอนพลัน ในทันใดถึงเมืองเชียงใหม่ ดังใจปอง พอรถจอดยังสถานีผู้คนมากมีต่างก็หันมองทั้งเจ้าหน้าที่ รถไฟ ยิ้มแย้มแจ่มใส มาช่วยขนของด้วยความเลื่อมใส จึงได้รับรองบังถามไทยทำนองท่านอยู่วัดใด ท่านเดินทางมาถึงนี่แล้วต่อจากนี้จะไปไหน ท่านตอบเขาว่าเป็นพระป่าพงไพรวัดวาอาศัยไม่ค่อยแน่นอนที่เดินทางมาแดนอันแสนไกล ก็หวังพงไพรได้จาริกจรเสาะหาวิเวกในพงดงดอนเขาทำซับซ้อนในถิ่นทั้งปวงเสร็จแล้วเจ้าคุณพระอุบาลีพาท่านพักที่ วัดเจดีย์หลวงสะดวกสบายทั้งกายทั้งสวงในสิ่งทั้งปวง ความเป็นไป สาธุชนจิตแสนอุ่นรู้ว่าท่านเจ้าคุณมาแต่แดนไกล จึงพากันมาไหว้กราบหวังสดับรับธรรมนำใส่ใจ ท่านเจ้าคุณถือโอกาสนั้นนิมนต์พระอาจารย์มั่น นั้นเร็วไว ให้ขึ้นแสดงธรรมทันใด ท่านก็ขึ้นบรรยายในทันที แสดงธรรมอย่างเข้มข้นทั้งเบื้องต้นเบื้องกลางปลายทางก็ดี ให้ตราตรึงซึ้งอุราอนุปุพพิกถานนั้นตามวาที ไพเราะสนอจับใจยิ่งโยมทั้งฝ่ายชายหญิงนิ่งฟังวาจี พอจบลงแล้วในทันที ทุกคนต่างก็มีความซึ้งใจ ไม่อยากให้ทำนั้นที่รับฟังกันนั้นจบลงง่ายๆ ยิ่งฟังไปยิ่งซึ้งประทับตราตรึงเหมือนหมดความมองไม่พอเทศจบแล้วต่างเสียดายอยากฟังธรรมที่ท่านบรรยายนั้นอีกต่อไป ด้วยศรัทธา เมื่อพระอาจารย์มั่นเทศจบลงแล้ว ท่านก็ลงมากราบพระเถระ แล้วปลีกตัวไปพักผ่อนตามอัธยาศัย ท่านเจ้าคุณอุบาลี ได้กล่าวชมเชยธรรมเทศนาของท่านในถ้ำกลางบริษัทว่า
ท่านมั่นแสดงธรรมไพเราะมากหาผู้เสมอเหมือนได้ยากและแสดงธรรมเป็นมุตโตไทย คือแดนแห่งความหลุดพ้นที่ผู้ฟังไม่มีที่น่าเคลือบแคลงและสงสัย นับว่าท่านแสดงได้อย่างละเอียดละออดีมาก ฟังแล้วทำให้ได้ข้อคิดและเพลินไปตาม ไม่มีเวลาอิ่มพอและเบื่อง่ายเลย ท่านเทศมีบทหนักบทเบา และเน้นหนักลงเป็นตอนๆพร้อมทั้งการคลี่คลายความสลับซับซ้อนแห่งเนื้อธรรมที่ลึกลับ ซึ่งพวกเราไม่อาจแสดงออกมาอย่างเปิดเผยได้ แต่ท่านสามารถแยกแยะธรรมนั้นๆออกมาชี้แจงให้เราฟังได้อย่างถึงใจโดยไม่มีปัญหาอะไรเลย พระอย่างท่านมั่นเป็นพระที่หาได้ยากยิ่ง ท่านเป็นพระปฏิบัติจริงและรู้ธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้จริงๆอาตมา แม้นจะเป็นผู้ใหญ่กว่าท่านแต่ก็เคารพเลื่อมใสธรรมของท่านอยู่ภายใน เท่าที่ได้สนทนาธรรมกับท่านแล้ว รู้สึกได้ข้อคิดอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งใครๆไม่อาจพูดได้อย่างท่าน อาตมาเองเชื่อว่าท่านเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในอริยธรรมขั้นสามอย่างเต็มภูมิ แม้นท่านจะไม่บอกภูมิที่บรรลุว่าภูมินั้นๆแต่ก็ทราบได้อย่างไม่มีข้อสงสัย ท่านเองยิ่งมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่ออาตมามากจนละอายท่านในบางคราว ท่านไม่เคยแสดงอากัปกิริยากระด้างวางตัวเย่อหยิ่งแต่อย่างใดให้เห็นเลย นอกจากวางตัวแบบผ้าขี้ริ้ว ซึ่งเห็นแล้ว อดเลื่อมใสอย่างจับใจไม่ได้ทุกๆครั้งไปเท่านั้น
ท่านพระอาจารย์มั่น พักอยู่วัดเจดีย์หลวงพอสมควรแล้ว ก็กราบลาท่านเจ้าคุณอุบาลี เพื่อออกแสวงหาที่วิเวกตามอำเภอต่างๆที่มีป่าเขามากในเขตจังหวัดเชียงใหม่ โดยท่านธุดงค์ไปของท่านเพียงองค์เดียว ออกธุดงค์องค์เดียวเหนียวแน่นเข้าไปอยู่ยังแดนพนาป่าเขาล้อมด้วยห้วยละหารทานลำเนาแถบแม่ปิงออกเฉลียงไปเชียงดาวดอยดงแดนดาวล้วนมีเขาไพร ออกบำเพ็ญชุ่มแสนเย็นใจ ไม่กังวลและสนใจใครไม่ประวิงสิ่งใดแม้ความตายไม่หวั่น มุ่งหวังตั้งใจแน่นอนไม่มีวันสั่นคลอนอ่อนแอแปรผันต้องประจักษ์ในมรรคผล พระนิพพานอันกิเลสาสวะมาราราน ขอตามหำหันหานกลาราวี ให้หมดใจเยื่อใยไม่มี ชาติและภพจบกันเสียทีหมู่มารมาราวีขอพลีชีพสู้ เพิ่มภาคเพียรไม่มีพันผ่อนเว้นยามนอนหลับไหล หลับไปไม่รู้เนื้อนอกจากนั้นเฝ้าพันตูตามรอยบาทแห่งปฐม บรมครู พระพุทธองค์ทรงสู้หมู่พวกมารผจญ จะเป็นตายไม่คิดกังวล ไม่ยอมถอยลอยลับอับจนมอบกายถวายตนเพื่อมรรคผล นิพพาน มหาสติมหาปัญญาพร้อมอยู่ สอดส่องดูรู้อารมณ์สารพัน อันเวทนาสัญญาสังขารอีกทั้งวิญญาณนามขันธ์สี่นี้คือสนามรบแห่งปัญญาพิจารณาขั้นสุดท้ายส่วนรูปขันธ์นั้นหมดปัญหาไปตั้งแต่ครั้งท่านได้ขั้นอนาคามี นามขันธ์ขันนี้ต้องรู้แจ้งสิ้นเคลือบแคลงด้วยคลี่คลายได้อย่างดี เกิดขึ้นมาตั้งอยู่ดับไปทุกทีโดยมีอนัตตานั้นเป็นที่รวมลงว่างเปล่าไปไม่พะวงไม่มั่นคงเลยสักครา นามธรรมเหล่านี้ที่กล่าวมาต้องเห็นด้วยปัญญามิใช่สัญญาแต่อย่างใด เมื่อได้ปฏิบัติมาถึงขั้นนี้ท่านมีความเพลิดเพลินจนลืมเวล่ำเวลาลืมวันลืมคืนลืมพักผ่อนหลับนอนลืมความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจิตตั้งท่าแต่จะสู้กับกิเลสทุกประเภทด้วยความเพียรเพื่อถอดถอนมันทั้งรากโดยไม่มีความสะทกสะท้านหวั่นเกรงอะไรเลยเมื่อถึงขั้นสุดท้ายนามขันธ์เป็นธรรมจำเป็นต้องพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงทั้งที่ปรากฏขึ้นตั้งอยู่และดับไปโดยมีอนัตตาเป็นที่รวมลง การเห็นนามธรรมเหล่านี้ต้องเห็นด้วยปัญญาอย่างทราบตามหลักความจริงจริงๆเท่านั้นมิใช่เห็นตามสัญญา ความเห็นตามสัญญากับความเห็นด้วยปัญญานั้นต่างกันอยู่มากราวกับฟ้าดิน ความเห็นด้วยสัญญาพาให้ผู้เห็นมีอารมณ์มากมักเสกสรรตัวว่ามีความรู้มากทั้งๆที่กำลังหลงมาก จึงมีทิฏฐิมากไม่ยอมลงใครง่ายๆ ส่วนความเห็นด้วยปัญญานั้น เป็นความเห็นซึ่งพร้อมที่จะถอดถอนความสำคัญมั่นหมายต่างๆอันเป็นตัวกิเลสทิฏฐิมานะน้อยใหญ่ออกไปโดยลำดับที่ปัญญาอย่างถึง ถ้าปัญญาอย่างลงโดยทั่วถึงจริงๆกิเลสทั้งหลายก็พังทลายไปหมดไม่มีกิเลสชนิดใดทนต่อปัญญาขั้นยอดเยี่ยมไปได้ ผู้ปฏิบัติทางจิตภาวนาจึงควรระวังเจ้าสัญญาจะแอบมาทำหน้าที่แทนปัญญาโดยรู้เอาหมายเองเฉยๆแต่กิเลสแม้แต่ตัวเดียวก็ไม่ได้ถอดออกจากใจบ้างเลยแม้แต่น้อย